บทอาขยานชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 บทเลือก ตั้งไข่ล้มต้มไข่กิน ผู้ประพันธ์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ตั้งเอ๋ยตั้งไข่ จะตั้งใยไข่กลมก็ล้มสิ้น ถึงว่าไข่ล้มจะต้มกิน ถ้าตกดินเสียก็อด หมดฝีมือ ตั้งใจเรานี้จะดีกว่า อุตส่าห์อ่านเขียนเรียนหนังสือ ทั้งวิชาสารพัด เพียรหัดปรือ อย่าดึงดื้อตั้งไข่ ร่ำไรเอ่ย